โอเคครับ
ก็ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านในค่ำคืนนี้เป็นคืนวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งทุ่มเจ็ดนาทีอาจจะมาช้าสักนิดหนึ่ง ที่มีเสียงสอกแทรกเข้าไปนั้นก็เป็นเสียงของนกยูงโยมนะเป็นเสียงของนกยูง ในค่ำคืนนี้เรามา เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ ดังคำที่โบราณว่าใจเป็นนาย ร่างกายเป็นบ่าวแต่ถ้าร่างกายเราเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วไม่รู้จักวิธีการดูแลสุขภาพก็ก่อให้เกิดความทุกข์ ส่งผลไปถึงจิตใจของเราด้วยการประกอบอาชีพการทำงานนะ หรือการดูแลสุขภาพก็จะเป็นปัญหาสำคัญเพราะฉะนั้น เราจะเน้นเรื่องการใช้สมุนไพรในการเรียนรู้ดูดูแลสุขภาพ จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในประจำวันของเราท่านทั้งหลายได้เช่นกันในค่ำคืนนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้ วิธีการทำสมุนไพรสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่า
น้ำนมราช
น้ำนมราชสีห์นะ โดยใช้ทั้งต้นทั้งดอกทั้งรากทั้งใบ นะ ทั้งต้นทั้งรากทั้งดอกทั้งใบ เพราะนั้นน้ำนมราชสีห์เป็นรสฉุนเปรี้ยวเย็นจัด เป็นรสฉุนเปรี้ยวเย็นจัด ใช้ดับพิษร้อนแก้พิษ ช่วย ขับน้ำนม แก้ความชื้นผดผื่นคัน แก้ลำไส้อักเสบฉับพลันบิดจากแบคทีเรียปวดลำไส้ เป็นหนองในมีสภาวะ ปัสสาวะขัดเป็นเลือดเป็นฝีในปอดก็ดีเป็นฝีที่เต้านมก็ดีเป็นฝีพิษบวมแดง ตามผิวหนังภายนอกก็ดี เป็นกลากเป็นเกลื้อน แผลเน่าพองก็ดี สรรพคุณของมันมีครอบจักรวาล จึงจะอยากให้ญาติโยมกลับไปย้อนดูในเพจวัดที่อาตมาได้ทำไว้แต่ในค่ำคืนนี้ เราจะน้อมนำสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการรักษาโรคผิวหนัง รักษาเกี่ยวกับขัดเบาเป็นหนองในปัสสาวะเป็นเลือด แก้ฝี ในปอดเพื่อจะรักษาดูแลสุขภาพโดยไม่ เป็นการใช้ให้สิ้นเปลือง โยมรักษามาทั่วประเทศแล้วรักษาสมุนไพรรักษาหมอหรือรักษาอะไรมาแล้วลองมาหลายที่แล้วไม่หาย ยอดยา <coughs> ยอดยาของหมอพื้นบ้านโบราณการที่สืบทอดกันมานับเป็นร้อยร้อยปี <coughs> เขาก็ได้ใช้สมุนไพรตัวนี้ นะ ในค่ำคืนนี้ก็จะพบกับ แมงเข้าโยม สมุนไพรชุดที่หนึ่งก็คือในการรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังซึ่งมีส่วนประกอบนะเอาขยับเข้ามาคนที่หนึ่งก็จะเป็นการสาระในการเรียนรู้การดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการรักษาโรคอะไรยกขึ้นตั้งเนน มองที่หมอบีอย่ามองที่อาจารย์
โรคกลากเกลื้อน
<coughs> เอากาเคลื่อน ทำไป
นี่คือต้น น้ำนมราชสีห์ประมาณหนึ่งร้อยกรัม นำมาแช่
บอกด้วยสดหรือแห้ง
สดก็ได้แห้งก็ได้
อืม เขาเขียนว่ายังไงเรียนไปว่ายังไง <coughs> ก็ใช้สดไม่ใช่หรือ ก็ใช้สดไม่ได้ใช่หรือ
ใช่ครับ
เอาก็ว่าเรื่องสดอย่างเดียวว่าไปตั้งใจตั้งใจแล้วก็ ดูให้ดีแล้วก็ว่าให้ดี
ใช้ต้นน้ำนมราชสีห์สดประมาณ หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมเอาได้แล้วทำขั้นตอนต่อไป
เอามาแช่ในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร แช่ประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วนำมา ใช้ทาบริเวณที่เป็นบ่อยๆ
เป็นอะไรเป็นบ่อยๆเขายังไม่รู้เลย
เป็นกลากเกลื้อน ขาเป็นกลากเน่าเปื่อยด้วยการใช้ ต้นน้ำนมราชสีห์
เอาอะไรมาทาเอาอะไรมาใช้
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำนมราชสีห์
กับอะไร
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไหนแอลกอฮอล์หยิบ หาดูแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนั้นไอ้ส่วนประกอบที่หนึ่งใช้ประมาณกี่ซีซี
ห้าร้อยมิลลิลิตร
ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วทำยังไงต่อขั้นตอนต่อไปไม่ตำไม่ไม่ตำไม่ ให้ละเอียดเลยแช่ทั้งแบบนี้เลย ต้องตำไม่อ่านดูให้ดีที่เรียนมาแล้ว
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องต้องตำ ถ้าไม่ตำอ่ะยามันจะไม่ออก ต้องตำ ตำให้ละเอียดแล้วก็พามาแช่ในแอลกอฮอล์ทั้งหมดห้าร้อย ซีซีแช่ไว้ประมาณกี่วัน
สามถึงห้าวัน
สามถึงห้าวันอธิบายใหม่
ขั้นตอนแรกหา ต้นน้ำนมราชสีห์
สด
สด ทั้งรากและลำต้นใบดอก
ล้าง
ล้างให้สะอาด เอามาหนึ่งร้อยกรัม
ตำ
ตำให้ละเอียด
แช่
แช่ในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณห้าร้อยมิลลิลิตร ประมาณแช่ประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วนำมาใช้ทาบริเวณ
ที่เป็น
ที่เป็นกากเกลื้อนขาเป็นกลากเน่าเปื่อย
เอามาเผยอันนี้คือ
ต้นน้ำนมราชสีห์
มีอยู่ที่ไหนทั่วไปมีที่อยู่ไหนข้างข้างอะไร
ข้างครัวเรือน
ข้างข้างอะไรนะ
ข้างครัวเรือน
ข้างครัวเรือนทุกคนรู้จัก อ่าสรรพคุณของมันมีเยอะเป็นรสอะไรรสฉุนเปรี้ยวใช่ไหม
ครับ
เย็นเย็นจัดใช้ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แล้วก็ยังแก้ผดผื่นคันอีกได้อีกด้วยโอเคนี่ของเนนเสร็จไปแล้วคนที่หนึ่งเอาที่องค์ที่สองต่อไป เอา เอาองค์ที่สอง
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่กำลังรับชมเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์อยู่ทางบ้าน
มาเรียนรู้
วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ
การดูแลสุขภาพ
การดูแลสุขภาพ
อาจจะเป็นประโยชน์
อันจะเป็นประโยชน์แก่ ชาวบ้าน
รักษามาทั่วแล้วยังไม่หายลองใช้ยาไทยดูสิ
ที่รักษามาทั่วประเทศแล้วยังไม่หายลองมาใช้ยาหมอพื้นบ้านดูซิว่าจะหายหรือไม่
อ่าแต่ว่าไปก็อย่างเดียวกันเหมือนกันว่าไปก่อนชื่ออะไร
ก็อย่างก็อย่างเดียวกัน
ชื่ออะไรตอนนี้
เหมือนกันคือ ยาชนิดนี้มีชื่อว่าน้ำนมราชสีห์
สรรพคุณดูดิ
สรรพ
ทั้งต้นรสอะไรว่าไป
ทั้งทั้งต้นคือใช้
ทั้งต้นทั้งต้นอ่านสรรพคุณก่อน
ใช้แก้ ทั้งต้น
มองมอง
ทั้งต้นรสฉุนเปรี้ยว ใช้ดับร้อนแก้พิษ
ฉุนเปรี้ยวแล้วทำไมข้ามไปอีกอ่ะ
มีรส ฉุนเปรี้ยวเย็นจัด ใช้ดับร้อนแก้พิษ ขับน้ำนม แก้ แก้ชื้น ผลผื่นคัน
ถอดพื้น
ผดผื่นคันลำไส้อักเสบเฉียบพลัน บิดจากแบคทีเรีย หนองในปัสสาวะเป็นเลือด ผีฝีในปอด ฝีที่เต้านม ฝีพิษบวมแดงขาเป็นกลากเน่าเปื่อย
วิธีการทำของเนน
วิธีการ
ยกสมุนไพรด้วย
ทำคือ วิธีการทำคือ ใช้ต้นน้ำนมราชสีห์
สด
ทั้งใบ
ทั้งห้าก็เรื่องทั้งห้าเอา
ทั้งห้า
สดสด สดสด
จะเน้นเรื่องสดๆ
อ่า หนักน้ำหนัก
น้ำน้ำหนักประมาณ
หกสิบเลย
หกสิบกรัมนำมาตำให้ละเอียด นำมาต้มกับน้ำสองลิตร
เอาไหนบอกว่าหนึ่งลิตร
นำมาต้มกับน้ำหนึ่งลิตร
เริ่มกี่นาที
ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
อืมมันจะเดือดเลย ตั้งใจหน่อยได้เรียนทุกวันลืมหมดแล้วแต่ห้าถึงสิบนาทีมันจะเดือดได้ไง
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เออหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเรานำมารับประทาน
กรองก่อนไม่ใช่หรือ
นำมากรองเอากากทิ้งทิ้งตาม
ทิมหรือทิ้ง
ทิ้งตามโคนต้นไม้
หลังจากนั้นวิธีการกิน
วิธีการกินคือ
จำไว้เลยว่ายาสมุนไพรต้องกินก่อนอาหาร
กิน กินก่อนอาหาร
อาหารอาหารไหน อาหารมืดอาหารดึกอาหารสว่าง
เช้ากับเย็น
น้ำที่เหลือ
น้ำที่เหลือก็นำไปอุ่นรับประทานต่อได้
รับประทานต่อได้แก้
ใช้แก้ ขัดเบาหนองในปัสสาวะเป็นเลือด
ใครที่เป็นหนองในหนองอยู่ข้างในหรือหนองอยู่ข้างนอก
หนองอยู่ข้างใน
มีปลาไหมในหนอง
ไม่มีโยมเพราะมันอยู่ในร่างกายคน
และปัสสาวะเป็นเลือดหรือว่าเยี่ยวเป็นเลือดหรือปัสสาวะเป็นเลือด
ปัสสาวะเป็นปัสสาวะเป็นเลือดกับเยี่ยวเป็นเลือดมันก็เหมือนเหมือนกันนะโยม
กี่วันเห็นผล สามสิบ
สามสิบวันเห็นผล
เห็นผลสามสิบวันใครที่มีปัญหาสุขภาพดังต่อไปนี้ก็คือว่าไปแก้ขัด
ใครที่มีปัญ ใครที่มีปัญหาทางสุขภาพในเรื่องนี้คือแก้ขัดเบาหนองในปัสสาวะเป็นเลือด ก็สามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้
หาที่ไหนสมุนไพรชนิดนี้
หาตามครัวเรือนก็ได้
ในครัวไม่มีตามตามบ้านไง
ก็ตามบ้านนะโยม
อ่าทั้งมีรถมีรถแบบไหนหา
มี รสของมันคือมีรสฉุนเปรี้ยวเย็นจัด
เย็นจัดใช่ไหมได้อีก ใช่ทำอะไรอีก
ใช้ดับร้อนแก้พิษ
หน้าร้อนนี่ดับได้ไหมหน้าร้อนนี่เอามาอาบได้ไหม
มันอาบไม่ได้นะโยมต้องกิน
อ่าดับพิษร้อนทำให้แก้อะไรอีก
ขับน้ำนมแก้
ถ้าเขามีน้ำนมไม่ขับไหลมาเต็มบ้านทั่วบ้านทั่วเมืองขับแบบนั้นเหรอขับแบบมอเตอร์ไซค์รถยนต์ อ่าขับไปไหนนี่ขึ้นขับไปก็เลย
ก็สำหรับคนที่น้ำนมไม่ขับ
ขึ้นขึ้น ขึ้นขับขับอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ขับแบบไหนอ่ะ
น้ำนมไม่ไหล
อ่าต่อแก้ได้อะไรอีก
แก้ชื้น
อ่าผดผื่นคัน
ผดผื่นคัน
ที่ขึ้นตามเด็กผู้ใหญ่กำนันอบตว่ากันไปที่ขึ้นตามไหนอ่ะ
ที่ขึ้นตามร่างกายตาม ผู้ใหญ่กำนัน
อบต
อบต
สสขึ้นไหมขึ้นหมดนะใครเป็นนั้นก็รักษาได้ทั้งหมดไม่จำกัดไม่จำกัดบุคคล
ใครเป็นอะไรก็รักษาได้หมดนะโยมไม่จำกัดว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเด็กๆแก้ลำไส้อักเสบเฉียบพลัน
แก้ลำไส้อะไรอีก แต่พลันมีอะไรอีก
บิดจากแบคทีเรีย
อ่า
หนองใน
น้องใน
ปัสสาวะเป็นเลือด
จะมาเป็นเลือด
ฝีในปอด
ฝีในปอด
ฝีที่เต้านม
ฝีที่เต้านม
ฝีพิษบวม
ฝีพิษบวม
ขาเป็นกากเน่าเปื่อย
โอเคเอาต่อไปอันต่อไปใคร เอา เอาต่อไปเอาเน้น เอาไปก่อนรายงานตัวแล้วก็บอกสรรพคุณน้ำมันมีสรรพคุณเยอะแต่คืนนี้เสนอเรื่อง เป็นฝีเป็นหนองก่อน
ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ติดตามเพจและสดวัดคีรีวงศ์ทั้งรับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน วันนี้อาตมาภาพสามเณรนันทวัฒน์ทิมโต เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก อายุ สิบสอง ปี ตำบลบางมะพร้าว
กี่ปีแล้วสิบสองปีแล้วสิบสองปีมากี่ปีแล้ว สิบสองปีมากี่ปีแล้ว รู้นะสิบสองปีมากี่ปีแล้ว ไม่ได้ยินไหมเป็นไงไหม สิบสองปีมากี่ปีแล้ว
สองปีครับ
สิบสองปีมากี่ปี เอาอย่างเงียบไปเขาฟังอยู่ทางบ้าน สิบสองปีมากี่ปีแล้ว สิบสองปีมาก็สิบสองปีเลย อะ มานำเสนอพร้อมกับเรียนรู้ภาคปฏิบัติเรื่องอะไรว่าไป
จะมานำ
นำอะไรอีกอ่ะ
นำเกี่ยวกับสมุนไพรน้ำนมราชสีห์
มาเรียนรู้
มาเรียนรู้สรรพคุณ
เห็นทั้งต้นไหมนี่ทั้งต้นหรือทั้งโคนทั้งรากไหมทั้งห้า
มีทั้งห้า
เออทั้งห้าหรือทั้งห้า
ทั้งห้า
รสของมัน
รสฉุนเปรี้ยวเย็นจัด
เออ
ใช้ดับร้อนแก้พิษขับน้ำนมแก้ชื้นผดผื่นคัน ลำไส้อักเสบ
ใครที่
เฉียบพลัน
ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้เลยนั่นแหละ
ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้
ก็คือ
มีอาการหนองในปัสสาวะเป็นเลือดฝีในปอด ฝีที่เต้านมฝีพิษบวมแดงขาเป็นกากเกลื่อน เน่าเปื่อย
จัดไว้นะ
ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้แก้ฝีในปอด
แล้วยางของมันทำอะไรได้อีก ยางของน้ำนมราชสีห์ทำอะไรได้บ้าง
นำมาทะ
ยาง
นำนำมา ใช้
ทา
ทา หูตาปลา
ใครที่เป็นหูดเป็นตาปลา
ใครที่เป็นหูเป็นตาปลา
ก็เอายางมาเนี่ยไปทาได้ก็หาย
นำยางของน้ำนมราชสีห์นี้มาใช้ก็จะหาย
เอาต่อไปของเน้นเรื่องอะไร
เรื่องแก้ฝีในปอด
วิธีการใช้วิธีการทำ
ใช้ต้น
ทั้งห้าเลย
ใช้ต้นทั้งห้าหนึ่งกำมือล้างให้ละ ล้างให้ละเอียด ตำเอาตำคั้นเอาแต่น้ำ
หนึ่งแก้วกาแฟ
หนึ่งแก้วกาแฟ
แล้วก็พาไปผสม
ผสมน้ำดื่ม กิน ก่อนอาหารหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วกาแฟตอนเย็นหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหาร
คือหมายความว่าเราปั่นน้ำ หัวเชื้อมาได้หนึ่งแก้ว แล้วก็ไปขยายได้สองแก้วกาแฟทำอย่างนี้ทุกวันกินคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งปอดฝีในปอดหรือวัณโรคปอดก็จะเห็นผลประมาณสักสามสิบวันก็อาการดีขึ้นเยอะเอาใหม่อธิบายใหม่
ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้แก้ฝีในปอดใช้ต้นสดทั้งห้าหนึ่งกำมือตำล้างให้สะอาดตำให้ละเอียด
หรือมีเครื่องปั่นก็ได้
ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้
น้ำหนึ่ง
คั้นเอาแต่น้ำ
หนึ่งแก้วไปเลย
หนึ่งแก้ว
กา
หนึ่งแก้วกาแฟ
แล้วเป็นหัวเชื้อแล้ว
และเป็นหัวเชื้อ
พา
นำมาแบ่งให้เป็นสองแก้ว
ขยาย แล้วประทานเช้าเย็น
รับประทานเช้าเย็นก่อนอาหาร
อ่าพอหมดได้ทำไงต่อ
หมอก็หาน้ำนมราชสีห์ตามครัวเรือน
ราชสีห์นี่เป็นสัตว์หรือเป็นผลเป็นสมุนไพรอันนี้
น้ำนมราชสีห์
ไม่ใช่สัตว์นะ
ไม่ใช่สัตว์โยม
เออถ้าเป็นสัตว์แล้วกัดไหม
กัดนะ
กัดหรือขบ
กัด
กัดหรือขบ น้ำนมราชสีห์นี่กัดหรือขบ
เป็นยา
เป็นยานะเอออันนี้คือสรุปเรื่องการ รักษาเรื่องอะไร
แก้ฝีในปอด
หวังว่าญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านคงจะเข้าใจและรู้จักนะ บ้าไปได้
หวังว่าญาติโยมที่อยู่ทางบ้านจะ เข้าใจ
นุ่มมองไม่รู้เจ้าคุณ
เข้าใจและ และ
สามารถนำสามารถ
นำไปใช้ให้ถูกวิธีไม่ใช้ในทางที่ผิด
คนที่ไม่เป็นทำกินได้ไหม
คนที่ไม่เป็น ไม่ต้องทำ
อ่านะก็คนก็บอกว่าแก้ฝีใน
แก้ฝีในปอด
อ่าเป็นมะเร็งปอดหรือวัณโรคปอดก็ใช้ได้
คนที่มีอาการแก้แก้ฝีในปอดเป็นมะเร็งปอด
วันนะ
วัณโรคปอดก็
วันนะวัณโรคหรือวันละโรค
วัณโรค
วัณโรคนะวันไหนมั่ง วัณโรคหรือวันละโรค
วัณโรคครับ
อ่าก็ทบทวนกันใหม่ทีนี้ก็ก็จะจบแล้ว ทบทวนกันหน่อยก็น้ำนมราชสีห์นี้มีรสแบบไหน
น้ำนมราชสีห์มีรสฉุนเปรี้ยวเย็นจัด
อ่าใช้ทำอะไรได้บ้าง
ช่วยดับร้อนแก้พิษ
อ่าแก้พิษพิษแบบแล้วก็แบบไหนอีกก็ใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำนม
น้ำมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนมแก้ชื้นผดผื่นคัน
อ่า คันตามไหนคันคันหน้าหรือคันหลังคันคันหน้าหรือคันหลัง
คันตามตัว คันหลังครับ
เราคันหลังแล้วคันหน้าไม่เบรกเหรอ เบรกไหมถ้าคันหลังถ้าคันหน้าเบรกคันหลังทำไง
ชน
อ่าคันหลังชนใช่ไหมชนอ่าเอาต่อไปคัน
ลำไส้อักเสบเฉียบพลัน
อ่า อ่า
บิดจากแบคทีเรีย
คือเกิดอาการคำว่าบิดเนี่ยคือหมายความว่าปวดลำไส้ปวดท้องเหมือนกับว่ามีใครบิดลำไส้มีกระเพาะนะฮะ ก็ คืนต่อไปเราคืนพรุ่งนี้เราจะมาสาธิตเรื่องการทำแบบนี้แต่คืนนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องรักษาสองสามเรื่องก็คือหนึ่งรักษาโรคเกี่ยวกับ อะไร
เกี่ยวกับกากเกลื้อน
จากเกลื่อนผดผื่นคันอันที่สองก็คือ
อันที่สองเกี่ยวกับแก้ แก้เบาขัด
เออแก้ขัดเบาหรือเบาขัด
แก้ขัดเบาหนองในปัสสาวะเป็นเลือด
เออ ได้คนที่ผิดลอตเตอรี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะนำมาตากแดดจงเป็นกินน้ำร้อนในพิทักษ์วันเรียนหัวก็ใช้ได้ ได้ได้ได้เอาคือสรรพคุณของมันเนี่ยมีเยอะนะโยมเออ เออสรรพคุณของ น้ำนมราชสีห์เนี่ยมีเยอะถือว่านี่ก็จะได้เห็น สรรพคุณของน้ำนมราชสีห์เนี่ย วิธีการใช้ ในค่ำคืนนี้เราจะพูดถึงวิธีการใช้ยาสด เพราะว่ามันสามารถหาได้ ซึ่งโยม สามารถรู้จักเพราะมีอยู่ในครัวเรือนข้างๆบ้านเราทั่วประเทศ ซึ่งลองเดินไปหาหยิบยื่นมาดู ดูแลสุขภาพถ้ากายดีใจก็ดีเพราะฉะนั้นใจเป็นนะใจเป็นบ่าวใจเป็นกาใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่ถ้าเราไม่รู้จักรักษาร่างกายเรามันก็เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือการดูแลสุขภาพมันเป็นสมบัติอันล้ำค่าของพวกเรา เพราะว่าเรามีภูมิปัญญาที่คู่อยู่กับชาติไทยเรามานับเป็นพันๆปีมาตกทอดมาถึงลูกหลาน แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่รู้จักใช้เราไม่รู้จักวิธี เอามารักษาว่าน้ำนมราชสีห์นี้ดีอย่างไรซึ่งคืนนี้จะพูดถึงของสด นะมันมีวิธีการรักษาโรคเยอะแต่คืนนี้มีสามเรื่องก็คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการคันทางผิวหนังนะกากเกลื้อนนี่คือใช้แอลกอฮอล์กับ น้ำนมราชสีห์อันที่สองคนที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะออกเป็นเลือดเป็นหนอง ก็ลองดูตามกรรมวิธีก็คือใช้สดทั้งห้าเนี่ยหกสิบกรัมต้มน้ำหนึ่งลิตรให้เดือดตำก่อนตำแล้วก็พาไปต้มน้ำหนึ่งลิตรให้เดือด หลังจากนั้นก็กรองเอาน้ำไว้รับประทานเมื่อหมดแล้วก็อุ่นคนที่มีปัสสาวะเป็นเลือดก็จะเห็นผลอันนี้คือง่ายๆนะลองจดจำเอาไว้อันที่สามใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ฝีในปอด คนที่มีปัญหาฝีในปอดเนี่ยก็คือไอ นะไอมีเสลดเหนียวบ้างแห้งบ้าง ทรมานหรือวัณโรคปอด มันเป็นปัญหาคือกินยามาทั่วแล้วหรือว่า ใช้ยามา เยอะแยะหมดแล้วไม่หาย โยมลองใช้เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ซึ่งสามารถ หาและนำมาใช้อย่างถูกวิธีคนที่ไม่มีปัญหาห้ามใช้ ยกเว้นคนที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับว่าไอเป็นเลือด อ่านะฝีในปอดนะเป็นวัณโรคแห้งวัณโรคเปียกเอาใช้ได้ก็คือใช้ ทั้งห้าสดๆตำให้ละเอียดหรือพาไปปั่นได้น้ำหัวเชื้อมาหนึ่งแก้วกาแฟ ไปขยายอีกสองแก้วกาแฟแล้วรับประทานตอนท้องว่างเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วแบบนี้พอหมดแล้วโยมก็ทำมาอีกประมาณสักหนึ่งเดือนอาการที่มีปัญหาเกี่ยวกับปอดที่มีปัญหาเกี่ยวกับปอดก็จะดีขึ้นควรทำติดต่อประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนอาการดังกล่าวก็จะหายปกติ รู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหามไม่เสียเงินไม่เสียทองแค่จดจำทำให้ถูกต้องเพราะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ในค่ำคืนนี้ หวังว่าสาระการเรียนรู้นี้จะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านทั่วประเทศที่รับชมรับฟังอยู่เพราะว่ามันเป็นสมบัติของพวกเราทุกคน เมื่อเรารักษาสมบัติแล้วสมบัตินี้ก็จะตกทอดไปสู่ลูกหลานวิธีการกินวิธีการใช้ สมุนไพรไทยเรามีคุณค่ามหาศาลรู้จักเก็บรู้จักใช้ดูแลสุขภาพ นะแล้วยัง ทำให้เรามีจิตใจดีด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องกินไม่ต้องทำแต่คนที่ชอบยาไทยก็ลองจดจำทำไว้นะโยมไม่เสียหาย ถ้ามันเป็นอันตรายโยมก็อย่ากินอย่าทำอาตมาก็ไม่ว่านะจ๊ะสำหรับคนที่สนใจก็จดไปนะก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้นะจ๊ะทั้ง ทุกๆคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังมาตั้งแต่ต้นพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปห้าโมงเช้าก็ร่วมกันทำวัดเช้า แล้วก็สวดมนต์จินดาวาสนามณีใกล้จะครบใกล้จะครบสามสิบเก้าวาระแล้วใช่ไหม อ่าวันที่ ทั้งหมดเท่าไหร่
สามสิบสี่แล้ว
อ่าตอนนี้สามสิบสี่แล้ว นะเหลือสามสิบสี่ เมื่อครบสามสิบเก้าวาระวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เราจะทำพิธีตอนเที่ยง ตอนเที่ยงอ่าแล้วก็จะแจกจ่าย สมเด็จจินดาวาสนามณีให้กับทุกท่าน นะใครอยากได้ก็มาร่วมงานวันที่ยี่สิบหกวันเราก็จะแจกในผู้ที่เข้ามาร่วมงานด้วยแล้วก็ส่งไปให้กับคนที่ร่วมกันสมทบทุนในการบูกับเบื้องโรงพยาบาลด้วยก็ขออนุโมทนาโยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ถ้ามีความทุกข์ก็ขอได้รับความสุขถ้ามีความสุขแล้วก็ขอให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปหากมีปัญหาในการสอบถาม มีปัญหาในการใช้ยาสมุนไพรก็ติดต่อสอบถามฝากข้อความไว้ นะจ๊ะชื่นใจวงมณีพระอาจารย์น้ำนมราชสีห์ผสมเหล้าขาวโดยทำละเอียดทาแก้เริมได้ไหม ก็ได้นะเรื่องรักษาเริมก็ได้นะคือเอาน้ำนมราชสีห์เนี่ยตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวให้เข้มข้นแล้วก็เอาน้ำไปทาที่คนที่เป็นเริมงูสวัสด์สายฟ้าฟาดก็หายนะนี่คือประโยชน์นะจ๊ะใช้ได้โยมชื่นใจวงมณีทำเถอะรู้จักไหมนะโยมชื่นใจ ถ้าไม่รู้จักก็เดินไปดูข้างบ้านนะจ๊ะใช้ได้คนที่เป็นเริมงูสวัสด์เป็นโรคผิวหนังก็ใช้ได้ถ้าไม่มีเหล้าขาวก็แอลกอฮอล์ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ก็เหล้าขาวถ้าไม่มีเหล้าขาวก็แอลกอฮอล์ขอบคุณมากนะจ๊ะโยม ก็ขอเจริญพรพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้เจริญพรจ้ะ